สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักหลังของเดือนมีนาคมปี 66 นะคะ มาถึงคิวของชาวธนูนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยค่ะ ในฟิกนะคะ ดวงในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่านะคะ ก็จะมีดวงสถานะโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ ดูดวงอยากให้ดูให้ตรงสถานะเพื่อความแม่นยำนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วย ใครดิวกับชาวธนูก็เข้ามาส่องดวงได้นะคะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ3ใบข้างบนเป็นตัวตนชาวธนูนะ 3ใบข้างล่างตัวตนของแฟนนะคะ ท้ายสำรับ The Strength นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีค่ะ ก็หมายถึงการรอมชอมกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการทะเลาะนะคะ การอยากเอาชนะกัน แต่ว่าในช่วงปักหลังเนี่ยจะมีการยอมรอมชอมกันมากขึ้นนะคะ ฝ่ายที่ดื้อก็จะยอมลดให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะ ไพ่ที่คุณได้ Ace of Cups นะคะ มีไพ่ Death มีอัศวินถือเหรียญกลับหัว คุณนะคะมีความรักที่จริงใจแล้วก็ยิ่งใหญ่กับคนรักของคุณคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้แหละที่มันยังทำให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องที่คุณไม่สบายใจไม่พอใจบ้างนะคะ อะไรที่มันติดขัดในความสัมพันธ์ แต่ว่าความรักเนี่ยมันอยู่เหนือทุกอย่างนะคะ มันเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้ คุณยังเลือกที่จะรักเขา เลือกที่จะไปข้างหน้า ไพ่เดทเนี่ยหมายถึงการจบปัญหา จบวัฏจักรที่ไม่ดี แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันยังติดขัดอยู่เนี่ย คุณจะมองข้ามไป หรือไม่ก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ไปต่อแน่นอนนะ มาดูแฟนบ้างนะคะ พลังงานเขาเป็น Magician กลับหัว มีไพ่6เหรียญ แล้วก็คิงถือกระถากับหัว ช่วงนี้เมย์มองว่าตัวเขาจะมีปัญหาส่วนตัวเยอะหน่อยนะคะ ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ รอบๆตัว แล้วก็มันก็ส่งผลให้กับความรักความสัมพันธ์ด้วย มันทำให้อาจจะไม่มีเวลาโฟกัสให้กับคุณ หรือว่าอาจจะหงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ Magician กลับหัวก็แปลว่าเขาค่อนข้างจะเหนื่อยค่ะ ทำอะไรโชคไม่ค่อยช่วยเขา ช่วงนี้เขาต้องทำด้วยความสามารถตัวเองล้วนๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีไพ่6เหรียญขึ้นมาตรงกลางก็แปลว่าเขามีความรักให้กับคุณอะจริงใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขด้วย แล้วก็จุดๆนี้แหละที่มันทำให้คุณสองคนยังเลือกที่จะไปต่อนะคะ ยังอยู่ด้วยกันนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของปักหลังนะคะ ท้ายสำรับเป็น7เหรียญกลับหัว ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องมีความอดทนให้แก่กันเยอะหน่อยนะคะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ขี้โมโห ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายแฟนคุณนะคะ เมื่อเขาร้อนมาเราก็ต้องเย็นนะคะ มันถึงจะไปกันได้เนาะ ไพ่บทสรุปมี Magician นะคะ มี9ถ้วยกลับหัวแล้วก็ The Empress ก็ยังมีบ้างค่ะ ที่มีทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง หรือว่ามีอุปสรรคบ้าง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะได้ด้วยความรักที่จริงใจต่อกันนะคะ Empress ก็หมายถึงความมั่นคงนะคะ ผู้ให้นะคะ ก็คือความรักที่จริงใจนั่นแหละ มันจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้ Magician ก็หมายถึงปาฏิหาริย์แห่งรัก เดี๋ยวจักรวาลจะส่งพลังงานบวกมาช่วยคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน รับพลังงานบวกไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ปักหลังของเดือนมีนาคมนะ Release your ex นะคะ Forgiving and Learning แล้วก็ Attraction คุณสองคนมีโอกาสที่จะให้อภัยกันและกันนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนะคะ ทำให้ปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ยมันดีขึ้น Release your ex ก็คือการให้อภัยกันแบบเริ่มจากศูนย์จริงๆนะคะ ปลดปล่อยกันและกันออกจากอดีตที่ไม่ดีเลย ก็คือเหมือนล้างไพ่ไปเลยนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นสิ่งแย่ๆ negative ในอดีต attraction ก็หมายถึงสุดท้ายแล้วก็ยังมีความปรารถนาในตัวกันและกันเหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรที่หนักนะคะ ก็สามารถที่จะให้อภัยกันได้อยู่ดีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามลองตั้งคำถามได้นะคะ เผื่อหน้าไพ่ตรงนี้จะตอบคำถามคุณได้ Situation will improve success แล้วก็ meditation bring answer วิธีการในการแก้ไขปัญหานะคะ ทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยจะต้องใช้สติเยอะๆนะคะ สติมาปัญญาเกิดจะแก้ไขได้ตรงจุดนะคะ แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยจะ improve ก็คือมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลเลย success ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จนะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับชาวธนูนะคะ ในช่วงปักหลังนี้นะ รับพลังงานบวกไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะชาวธนู ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วย ช่องเมเม่นะคะ มีดวงให้ดูเยอะนะคะ หลายสถานะ รวมทั้งดวงรายวันด้วย ยังไงก็ลองแวะเข้ามารับชมได้นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ